สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเมย์นะคะ ที่ปรึกษาการขายจาก Ford RMA สาขากระพึกษ์นะคะ วันนี้น้องเมย์อยู่กับเจ้าตัวนี้เลย เห็นไหมคะว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไร อันนี้เป็น Ranger Stormtrak ขับ 4 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,424,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ไม่บวกค่าสีเพิ่มนะคะ เห็นหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเมย์จะพามารีวิวดูว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะคะ และยังมีอะคริลิกนะคะ ติดฝากระโปรงหน้านะคะคำว่า Ranger นะคะ ด้านบนพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้เป็นรูปแรดสีดำนะคะ รูปแรดตัวนี้ใครจะเลือกเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าคันนี้เน้นสีดำดุดันค่ะ ด้านล่างนะคะถัดลงมาอันนี้เลยไฮไลท์เป็นกระจังหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ แบรนด์ดังระดับโลกเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เป็นไงคะดูรวมๆแล้วเท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ยกสูงเพิ่มอีก 2 นิ้วเลย นี่ด้านในนะคะ จะมีปีกนกพร้อมลูกหมากกันโคลงให้นะคะ แล้วก็ยางนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นยาง AT นะคะ เป็นขอบ 20 เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนลายแม็กแล้วก็ล้อยางใหม่ให้ดูเท่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยนี่ จับคู่กันอย่างลงตัวเลยค่ะ ถัดลงมา ด้านข้างนะคะ อันนี้ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยพลาดไม่ได้ นี่ บันไดไฟฟ้านะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้อ่ะนี่ปิดไปปุ๊บก็หุบไปเลยกับตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้มีครอบเบ้ามือจับมาให้ด้วยเป็นสีดำด้านนะคะ จับคู่กับตัวรถได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ มีชุดครอบแล้วก็มีชุดครอบไฟท้ายมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็จะมีฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น FORD นะคะ เป็นสีดำด้าน จับคู่กับอะคริลิก Ranger กระบะท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ เพื่อให้ตัดกับสีของตัวรถนะคะ แล้วก็นี่เลยมาพร้อมกับกันชนหลังนะคะ ที่เป็นของ Hamer นี่เป็นกันชนเหล็กเลยนะคะ เท่มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ยังไม่หมดนะคะ ด้านข้างลืมบอกไปจุดหนึ่งนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ roll bar จากเดิมนะคะ จาก roll bar Stormtrak นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะคะ บอกได้คำเดียวว่าคันนี้ชุดเหล็กรอบคันจริงๆค่ะ นี่มีไฟตรง roll bar ให้ด้วยนะคะ เท่มากๆทีเดียว สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ หากใครอยากจะได้ไปครอบครองนะคะ สามารถทักหาน้องเมย์หรือทักมาปรึกษากับน้องเมย์ได้เลยนะคะ จริงๆก็เข้ามาเจอกันที่โชว์รูมได้นะคะ หรือจะโทรหาน้องเมย์โดยตรงที่เบอร์ 0876467698 นะคะ แล้วพบกับน้องเมย์ที่โชว์รูม Ford RA สาขากะลาพฤกษ์ค่ะ วันนี้น้องเมย์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยว EP หน้าอยากจะมารีวิวคันไหนให้ดูรอติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเมย์ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Invincible.